Good morning วันที่ 10 แล้วครับ <coughs> ก็ บอกได้เลยว่าอาการ ร่างกายทุกอย่างไม่เมื่อยไม่เหนื่อย พร้อมลุยวันนี้ เต็มที่ จริงๆแล้วนะจะต้องบอกว่า ไอ้ตัวอาหารเสริมเนี่ยที่ผมตั้งใจที่จะทำมาเนี่ยประมาณปีกว่าแล้ว มัน ผมพูดได้เลยว่า มันช่วยจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Vitalizer X ที่ผมกำลังจะทานนี้ก่อนที่ผมจะออกกำลังกาย หรือว่าตัว Vital Force ที่เกี่ยวกับเรื่องสมองเกี่ยวกับเรื่องบำรุงด้วยกันไม่ได้ทำให้ฉลาดขึ้นแต่ทำให้บำรุงให้มันดีให้มันแบบว่าไอ้การจดจำหรือการหลงลืมเนี่ยมันจะช่วย นิดนึงแล้วมันมีสารอาหารนะครับอาหารเสริมเนี่ย ซึ่งมันจะช่วย <coughs> พัฒนา ร่างกายของเราให้มันดีขึ้นในเวลาเดียวกันในจุดที่มันเสียในร่างกายเราเนี่ยมันก็จะช่วย บำรุงมันนะครับ ก็ พูดง่ายๆว่าพัฒนามันดีขึ้นส่วนในตัว Vita Boost เนี่ย <coughs> Vita Boost เนี่ย VB เนี่ยซึ่งเป็นสีแดงนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอามาโชว์ให้ดูว่าคนที่ทานเข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันมี case study ที่ผมทำไว้เองเนี่ย ทานไปแล้วเนี่ย หน้าเนี่ยมันเริ่มพวกสิวเป็นคนที่มีสิวเยอะมากแต่หน้านี่เริ่มหาย หมายถึงว่าหน้าไม่ได้หายนะสิวเริ่มหาย แล้วก็ไอ้พวกจุดด่างดำทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝ้าเป็นกระ เนี่ยผมก็มีนะเนี่ยมันหายแล้ว หน้ามันจะดูใส ขึ้นแต่ผิวผมมันคล้ำไงก็เลยดูไม่ค่อยออก เนี่ยมันจะเริ่ม เนียนขึ้นอ่ะแล้วก็ผิวพรรณเวลาเราจับไปเนี่ยมันจะเนียนนะครับ วันนี้ เดี๋ยวก่อนกินนี่ก่อน วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกาย cardio ก่อน เราจะเริ่มจาก cardio เหมือนเดิม วันนี้ผมอยากจะ เล่นอะไรแบบสนุกสนุกหน่อย แล้วเอามวล กล้ามเนื้อเนี่ยให้มันใช้ได้เต็มที่นะครับ ส่วนตอนที่มา core Exercise core จุดที่เราจะ exercise ในเรื่องของ จุดสำคัญในวันนี้คือผมอยากจะเน้นในเรื่อง อก นะฮะ อยากจะเน้นในเรื่องอก แล้วก็ หน้าท้องจะต้องลดอีกเยอะ เพราะว่า ตอนนี้หน้าท้องเราลดมาถึงขั้นหนึ่งแล้ว แต่มันก็ยังไม่พอ เราต้องลดหน้าท้องอีกเยอะ เดี๋ยวให้หัน ต้องลดอีกเยอะเพราะว่า <coughs> ถ้าเกิดเราไม่เอ็กซ์ไซส์ตรงนั้นนะเดี๋ยวมันจะห้อย ใช่ไหมมันจะเหี่ยวแล้วมันจะกลายเป็นแบบมันจะกลายเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเหี่ยวอ่ะมันจะห้อยอ่ะมันจะเป็นพุงที่ห้อยอ่ะเราไม่อยากทำอย่างนั้นเราอยากจะให้มันฟิตเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ภารกิจเสร็จเรียบร้อย วันนี้เหนื่อย อาจจะ เล่นเยอะไปนิดนึง ก็วันนี้หิวมาก เพราะเมื่อคืนแบบทานน้อย ก็เลยแบบ คุณครับ เมื่อคืนทานน้อยมาก ก็เลยอาจจะเป็นแบบมันเริ่มแบบวิวๆแล้ว ก็ เดี๋ยวนี้เรามานี่ครับ เนื้อที่ดี จะต้อง ไทย French สำหรับคนที่ชอบเนื้อ สาวกเนื้อ โอเคครับ วันนี้ขอ spoil ตัวเองหน่อยช่วงเช้า เมื่อกี้พาไปที่ร้าน Thai French เรียบร้อยแล้วซึ่งขายเนื้อนะครับ จริงๆแล้วราคาเนื้อมันก็ไม่ได้ รุนแรงมากมันอยู่ที่ว่าเราเลือกส่วนไหน อย่างวันนี้ผมเลือกพิคันย่า นี่ นะครับอยู่ที่ประมาณ 356 บาท ทั้งหมด 600 กรัม เราจะกิน 1 ชิ้นก็เท่ากับ 200 กรัมใช่ไหม200 กรัม แต่ว่าส่วนเนี้ยพิคันย่าเนี่ยมันจะเป็นส่วนสะโพกนะครับที่มันติดมัน ซึ่ง สักนิดนะแต่ถ้าเกิดคนที่จะเอา lean เลยเนี่ยก็ต้องกินพวก tenderloin tenderloin ก็จะราคาสูงหน่อย แต่เราจะมาพิคันย่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะทานกับไข่ นะครับ Let's do it. ขอใส่เกลือหน่อยได้ไหม ขอฮิมาลายันนิดเดียว ปึ๊บจบ Let's do it. ตื่นเต้นได้กินตื่นเต้นมากเดี๋ยวไว้เจอกันครับ Oh by the way วันนี้ หลังจากที่วัด <coughs> มวลกล้ามเนื้อ แล้วก็ตัวไขมันนะครับตอนนี้ของผมเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยน้ำหนักผมมาจาก 82 ตอนนี้ลดมาเหลือ 77 ละ นะ 77.4 แฟต จาก 19 ตอนนี้มาเหลือ 16 มาก และผมเชื่อว่าสิ่งที่เราได้ทำมาได้ทานมา ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมอาหารที่มันถูกสุขลักษณะอันนี้อาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่แต่ก็ ขอสักหนึ่งมื้อ นะครับโอเคเราไว้เจอกันฮะ Looking good. Hi. <laughs> พาลูกสาว ไป อาบน้ำตัดขน โอเค ถึงเวลากลับบ้าน <coughs> ไปทำงานต่อ แล้วเดี๋ยวช่วงกลางวันเรามาดูนะครับว่าจะทานอะไรวันนี้ผมกะจะ ทำไก่ อบ นะ seasoning นิดหน่อย แล้วก็มีฮัมมุส ซึ่งจะเป็น ถั่ว มาจากตะวันออกกลางที่เขาแบบมาบดนะมันชื่อถั่วอะไรผมจำไม่ได้แล้วก็จะมาผสมกับไอตัวแป้งนานแต่จะเป็นโฮลวีตนะครับแล้วก็มีผักสลัดหน่อยเดี๋ยวกลางวันมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ เรียบร้อยครับอาหารกลางวัน สุดยอด วันนี้เราก็มาทาน Butter Force BF อาหารคุณภาพดีนะ ถึงแม้ว่า บางท่านอาจจะไม่ชอบ อะไรที่มันเป็น ตะวันออกกลางหรือ แล้วเราก็adapt ได้ครับ ทานเป็นอย่างอื่นได้เนาะ เดี๋ยวว่า ยังไง <coughs> ก็ เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับ ทำ Dinner time เอาง่ายๆวันนี้ ช่วงกลางวันยังอิ่มอยู่เอาแค่ protein carb little bit ศรีราชา ก่อนนอนคืนนี้ครับ
โควาชิช
BB Vita Boost
มิโลเซวิชครับ ปาดออกมา ไมเออร์เปิดลูกโด่งเข้ามาแล้วครับคงโอ้โหโอกาสของโครเอเชียครับ ฟรีได้
พรุ่งนี้เจอกันครับ วันใหม่ Let's go to sleep. Good night.